วันนี้นะคะจะแบ่งปันเรื่อง รับใช้อย่างไรให้เกิดผลดีนะคะ จะอยู่ในหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่เก้านะคะ แต่พวกท่านเป็นพงศ์พันธุ์ที่ทรงเลือกสรรเป็นพวกปุโรหิตหลวงเป็นชนชาติบริสุทธิ์เป็นประชากรอัน เป็นกรรมสิทธิ์ของพระเจ้าเพื่อให้พวกท่านประกาศพระเกียรติคุณของพระองค์ผู้ได้ทรงเรียกพวกท่านให้ออกมาจากความมืดเข้าไปสู่ความสว่างอันมหัศจรรย์ของพระองค์ให้เราอธิษฐานด้วยด้วยกันนะคะ พระเจ้าพระบิดาเจ้าค่ะเราสรรเสริญพระองค์ เราทั้งหลายเป็นธรรมิกชนของพระองค์ ผู้ที่พระองค์จะทรงใช้เราตามที่พระองค์ทรงเรียกและทรงเลือกเราทั้งหลายพระเจ้าขอพระองค์ทรงอยู่เหนือท่ามกลาง การแบ่งปันในครั้งนี้ด้วยพระเจ้าที่ข้าพระองค์นั้นจะแบ่งปันเพื่อให้พี่น้องของข้าพระองค์เข้าใจในเรื่องการรับใช้ ในงานของพระองค์พระเจ้าค่ะลูกขอบคุณพระองค์ลูกสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมนนะคะ บางคนนะคะในการรับใช้ ตอนที่รับใช้อยู่ก็มีความรู้สึกว่ามีบางคนถามนะคะรับใช้พระเจ้าคืออะไรการรับใช้คืออะไร นะคะบางคนก็คิดว่าเมื่อเรารับเชื่อแล้วจะต้องรับใช้พระเจ้าหรือเปล่า มันไม่ยังไม่เพียงพออีกเหรอสำหรับที่ว่าเรารับเชื่อแล้ว รับความรอดแล้ว รับด้วยปากเชื่อด้วยในใจนะคะยังไม่เพียงพออีกเหรอ แต่พระเจ้าทรงมีนะคะทรงมีความหวังและความปรารถนาให้ผู้เชื่อ ของพระองค์นั้นหรือในชีวิตของเราทุกคนความรอดเป็นประตูด่านแรกแค่นั้นเองนะคะจะมีหลายประตูอีกหลายประตูมากมายนะคะที่พระเจ้าปรารถนาที่จะพาเราไปในเส้นทางที่พระเจ้าประทานให้กับชีวิตของเรานะคะ การรับใช้พระเจ้าหลายคนคงได้ยินและปรากฏอยู่ในพระคำนั้น มากมายนะคะ แล้วก็จะมีคำถามว่าจำเป็นไหมที่จะต้องรับใช้พระเจ้า มีพี่น้องหลายคนนะที่อาจจะไม่ใช่รับใช้พระเจ้าเต็มเวลาอาจจะรับใช้ช่วงเวลาสั้นๆก็จะมีคำถามว่ามารับใช้พระเจ้าเพื่ออะไร จำเป็นไหมที่เขาจะต้องรับใช้พระเจ้า และการรับใช้พระเจ้าใช่น้ำพระทัยของพระเจ้าไหม และทุกคนหรือบางคนเท่านั้นที่จะต้องรับใช้พระเจ้า หรือมีเพียงแต่เจ้าหน้าที่หรือ ผู้รับใช้เต็มเวลาเท่านั้น ผู้รับใช้เต็มเวลาก็จะอยู่ในคริสตจักรอ่ะงานพวกนี้ให้ผู้รับใช้เต็มเวลาทำไป รับเงินเดือนแล้วนี่อะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ไม่ใช่นะพี่น้อง ไม่ใช่นะคะเรารับใช้พระเจ้ามีความหมายอะไรและมีผลดีอย่างไงต่อชีวิตของเรา นะคะวันนี้อยากให้เรามีความเข้าใจนะคะและ ร่วมกันเพื่อที่คริสตจักรของพระเจ้าจะได้ไม่เต็มไปด้วย แค่รักษาความรอดนะคะบางคนไม่เข้าใจก็ไม่รับใช้หรืออะไรนึกว่าเออฉันทำสิ่งนี้ไม่ดีทำสิ่งนั้นไม่ดีนะคะแต่ อยากให้มีความเข้าใจว่าเรา มีการรับใช้ที่ดีนะคะพระเจ้าทรงใช้เรานะคะในปฐมกาลนะคะที่จริงแล้วพระเจ้าเนี่ย ใช้เราใช้ มนุษย์เนี่ยตั้งแต่เลิกแล้วตั้งแต่เริ่มเลยตั้งแต่เริ่มต้นปฐมกาลเลยนะคะในปฐมกาลบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบหกนะคะ ได้บอกว่า แล้วพระเจ้าตรัสว่าให้เราสร้างมนุษย์ตามฉายาของเราตามอย่างของเราให้ครอบครองฝูงปลาในทะเลฝูงนกในท้องฟ้าและฝูงสัตว์ใช้งานให้ปกครองแผ่นดินโลกทั้งหมดและสัตว์เลื้อยคลานทุกชนิดบนแผ่นโลกแผ่นดินทั้งหมดนี้นะคะพระเจ้ามอบหมายนะคะพระเจ้ามอบหมายให้มนุษย์เห็นไหมคะ เราสร้างมนุษย์ ตามอย่างของพระองค์ พระองค์ให้เราครอบครองเราจะเห็นคำว่าครอบครองครอบครองอะไรบ้างฝูงปลาฝูงนกฝูงสัตว์และยังให้เราปกครองแผ่นดินในโลกทั้งหมดด้วยนะคะซึ่ง ในปฐมกาลบทที่สองข้อที่สิบห้าก็บอกว่าพระเจ้าจึงทรงให้มนุษย์นั้นอยู่ในสวนเอเดนให้ทำและรักษาสวนนั่นคืออาดัมและเอวานั่นเองนะคะพระเจ้ามอบหมายให้อาดัมและเอวาเนี่ยมีหน้าที่ในการปกครองดูแลโลกนี้ดูแลสวนเอเดน ให้ทำให้รักษาสวนนั้นให้รักษาดูชีวิตของสัตว์ต่างๆที่พระองค์ทรงสร้าง นะคะ แล้วก็จะมีในโยชูวานะคะบทที่ยี่สิบสี่ข้อที่สิบห้านะคะได้บอกว่า และถ้าท่านไม่เต็มใจที่จะปฏิบัติพระเจ้าท่านทั้งหลายจงเลือกเสียในวันนี้ว่าท่านจะปฏิบัติผู้ใดจะปฏิบัติพระหรือซึ่งบรรพบุรุษของท่านปฏิบัติอยู่ ในท้องถิ่นฟากตะวันออกของแม่น้ำยูเฟรติสหรือของคนอาโมไลในแผ่นดินซึ่งท่านอาศัยอยู่แต่ส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้าเราจะปฏิบัติพระเจ้าเห็นไหมคะอยู่ในตอนท้ายของเอ่อ ข้อที่สิบเก้านะคะบอกว่าโยชูวาบอกกับ พระเจ้าว่าส่วนข้าพเจ้าและครอบครัวของข้าพเจ้า เราจะปฏิบัติรับใช้พระเจ้า นะคะโยชูวาพูดชัดเจนมากนะคะชีวิตมนุษย์ต้องปฏิบัติบางสิ่งบางอย่างแน่ๆแต่เขาจะเลือกเอา อะไรตัวเขาเองหรือคนอื่น บางทีเนี่ย เรานึกว่าตัวเราเองทำได้ทำสิ่งต่างๆได้ทำไอ้นี่ได้ทำไอ้นู่นได้เออนี่คือ ฉันทำเองนะ คล้ายๆว่าเหมือนกับ บูชาตัวเราเองจนละเลย ละเลยพระเจ้าไปนะคะจนละเลยพระเจ้าไป และ โยชูวาก็บอกว่าให้ปฏิบัติรับใช้พระเจ้านี่คือคำยืนยันนะคะโยชูวาเตือนคนอิสราเอลนะคะที่ปฏิบัติพระเจ้า คนอิสราเอลนั้นละทิ้งพระเจ้าเลือกไม่เอาพระเจ้า เขาถึงถามว่าจงเลือกเอาเพราะเขาจะเข้าต้องเข้าแผ่นดินคานาอันนั้นแล้วนะคะโยชูวาจึงให้ อิสราเอลนั้น คนอิสราเอลนั้นเลือกนะคะให้เขาเลือกว่าเขาอยากจะ เอ่อเลือกเชื่อ สิ่งที่เขาต้องปฏิบัติคือบรรพบุรุษของเขาหรือพระที่ที่เขาบูชาอยู่หรือเขาอยากจะเลือกพระเจ้าที่จะปฏิบัติพระเจ้าเราเช่นเดียวกันนะคะเราสามารถเลือกได้นะคะเราทุกคนสามารถเลือกได้นะคะ คำถามนะคะก็จะมีบอกว่าการรับใช้พระเจ้าคืออะไร นะคะ การรับใช้พระเจ้าคือการทำน้ำตามน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีต่อเราไม่ว่าจะเป็นการกระทำไม่ว่าจะเป็นความคิดไม่ว่าจะเป็นคำพูดและยอมรับพระเจ้าในทุกวิถีทาง นะคะยอมรับพระเจ้าโดยทุกวิถีทางของชีวิตการรับใช้ไม่ใช่แค่การลงมือทำเท่านั้นนะคะแต่มีความหมายไกลหมายถึงว่ายอมรับน้ำพระทัยของพระเจ้าที่มีอยู่ในชีวิตของเราด้วย มีคนทำอะไรมากมายนะคะ เมื่อวันหนึ่งนะคะมีคนบางทีเนี่ยเราทำอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เยอะแยะไปหมดเลยแต่บางครั้งเราได้ยินเสียงของพระเจ้า นะคะ ว่า เราอยากให้เจ้าไปทำสิ่งนี้นะเราอยากให้เจ้าไปรับใช้ตรงนี้นะ สมมติว่าจากกรุงเทพนะไปรับใช้ที่ต่างจังหวัดนะ แต่เขาปฏิเสธ เพราะอะไรสิ่งที่เขาจะไปอยู่นั้นน่ะมันกันดารไหม กรุงเทพที่เขาอยู่ มันบริบูรณ์สมบูรณ์ทุกอย่างนั่นคือการเลือกแต่ว่าการเลือกที่เราที่เขาปฏิเสธพระเจ้าที่ไม่ไปที่นู่นเพราะว่า นั่นคือเขารักตัวเองนะคะเขารักตนเองรักความสะดวกความสบาย แต่เขาลืมไปว่าเมื่อถ้าเขาปฏิบัติพระเจ้าและยอมรับในทางของพระเจ้านั้นน่ะ พระเจ้าจะรับรองนะคะพระเจ้าจะรับรอง และ มันเป็นความรู้สึก พระเจ้าได้บอกเขาว่าจะให้ทำสิ่งอื่นที่พระเจ้าทรงกำหนด ให้เรายอมรับการทรงเรียกที่มาถึงชีวิตของเรานะคะ พระเจ้าไม่ต้องการ ที่จะพระเจ้าเองไม่ต้องการรับใช้ ของมนุษย์นะคะไม่ไม่ไม่ต้องการที่จะมนุษย์จะมารับใช้พระองค์นะคะในกิจการบทที่สิบเจ็ดนะคะข้อที่ยี่สิบห้า นะคะได้บอกว่าพระองค์มิจำต้องให้มือมนุษย์มาปฏิบัติเห็นไหมคะ พระองค์ไม่ต้องการให้มนุษย์ต้องมาปฏิบัติดังว่ามีความต้องการสิ่งหนึ่งสิ่งใดเพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานชีวิตและลมหายใจและสิ่งสารพัดแก่คนทั้งปวงต่างหากก็พระคัมภีร์นี้ได้บอกว่า ขอให้กลับไปกิจการก่อนนะคะกิจการบทที่สิบเจ็ดข้อยี่สิบห้าค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ พระเจ้าบอกว่าให้เรา นะคะ พระองค์บอกว่าปฏิบัติเราไม่ต้องการให้มนุษย์มาปฏิบัติเรา แต่พระเจ้าทรงประทานชีวิตใช่ไหมคะพระเจ้าประทานประทานอะไรประทานของประทานให้กับเราต่างๆสิ่งต่างๆให้กับเรา นะคะ พระองค์ไม่ต้องการเกียรติ พระองค์ไม่ต้องการ ความเอ่อเย่อหยิ่งนะคะบางคนเนี่ย เอ๊ะเรา มนุษย์บางคนถ้าเมื่อปฏิบัติรับใช้พระเจ้าเออฉันต้องการสิ่งนี้นะฉันต้องการสิ่งนั้นสิ่งตอบแทนไม่ใช่นะคะ ทุกอย่างขอให้เป็นการถวายเกียรติแด่พระเจ้านะคะอย่าให้เรานั้น เป็นที่ ไม่พอพระทัยของพระเจ้านะคะ การรับใช้พระเจ้า จึงไม่มีเพื่อที่พระเจ้าจะรับการรับใช้แต่จะเติมเต็มความรู้สึกของพระองค์ที่อยากมีคนรับใช้พระองค์นั่นเอง นะคะเพราะพระเจ้าทรงมีสิ่งนั้นอยู่แล้วสิ่งไม่ว่าจะเป็นเกียรติไม่ว่าจะเป็นสิ่งต่างๆนะคะพระองค์มีอยู่แล้วนะคะ แล้วก็พระองค์ทรงมีแผนงานสำหรับเราทั้งหลาย และพระองค์ทรงห่วงใยในชีวิตของเราด้วย พระเจ้าและมีคำถามอีกนะคะว่าพระเจ้าทรงเรียกเรามาเป็นผู้รับใช้หรือเปล่า หรือเป็นบางคนเท่านั้นเรียกคนนั้นแต่ไม่เรียกคนนี้ ไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะอยากให้เราดูตัวอย่างนะคะในมัทธิวบทที่สี่ข้อที่สิบแปดถึงข้อที่ยี่สิบนะคะ มัทธิวสิบแปดค่ะ มัทธิวสี่ค่ะขอโทษขอโทษที่ค่ะมัทธิวสี่ มัทธิวสี่มัทธิวสี่ค่ะ นะคะก็บอกว่า บทที่สิบแปดเอ่อข้อที่สิบแปดถึงข้อยี่สิบนะคะเราจะเห็นตัวอย่างนะคะพระเยซูอาจจะไม่มีนะคะ พระเยซูดำเนิน เรียกใช่ไหมคะเราเขาเขาเรียก เปโตร และสาวกที่นั่นว่า ให้เขาหาคนดังหาปลา นะคะนั่นคือสิ่งนั้นนะคะ ขณะที่ในข้อ สิบแปด ยี่สิบ นะคะขณะที่พระองค์ทรงดำเนินอยู่ตามชายทะเลกาลิลีก็ทอดพระเนตรเห็นพี่น้องชาวประมงสองคนคือซีโมนที่เรียกว่าเปโตรกับอันดรูน้องชายกำลังทอดแหอยู่ที่ทะเลสาบ นะคะพระองค์ตรัสกับเขาว่าจงตามเรามาเถิดและเราจะตั้งท่านให้เป็นผู้ผู้หาคนดังหาปลาเขาทั้งสองได้ละแหตามพระองค์ไปทันทีครั้นพระองค์เสด็จต่อไป ก็ ทอดพระเนตรเห็นพี่น้องอีกสองคนชื่อยากอบบุตรเสเบดีกับยอนน้องชายของเขากำลังชุนอวนอยู่ในเรือกับเสเบดีบิดาของเขาพระองค์ได้ทรงเรียกเขาในทันใดนั้นเขาทั้งสองก็ละเรือและลาบิดาของเขาตามพระองค์ไป นะคะเราจะเห็นนะคะในข้อนี้ว่าพระเจ้าทรง เรียกนะคะซีโมน กับ เปโตรกับอันดรูนะคะแต่พระองค์ไม่ได้เรียกแค่สองคนนั้นนะคะในข้อยี่สิบยังมีพระองค์ยังเดินต่อไปอีกใช่ไหมคะทอดพระเนตรเห็นอีกสองคน คือยากอบ และก็ยอนน้องชายของเขาใช่ไหมคะนั่นคือไม่ได้เจาะจงว่าเออฉันจะต้องเรียกคนนั้นฉันต้องเรียกคนนี้ไม่ใช่นะคะ แล้วก็ในมัทธิวนะคะยี่สิบแปดข้อที่สิบเก้าถึงข้อยี่สิบนะคะนี่คือพระมหาบัญชาของพระเจ้าของพระเยซูนะคะเป็นช่วงเวลาที่พระเยซูออกไปเหล่าสาวกก็เป็นเพียงสาวกในเวลานั้น บางคนก็ถามว่าอ๋อก็เรียกแต่สาวกเรียกแต่เปโตรเรียกแต่ออนไม่เกี่ยวกับฉันมั้ง ใช่ไหมคะบางคนอ่านก็บอกว่าเออคงไม่ได้เรียกฉันมั้ง แต่ไม่ใช่นะคะในหนึ่งเปโตรบทที่สองข้อที่เก้านะคะบอกว่า เราเป็นประชากรนะคะเราเป็นประชากรของพระองค์นะคะ เพื่อให้พวกท่านประกาศพระเกียรติคุณของพระองค์เปโตรได้บอกผู้ที่เชื่ออย่าลืมเราเราเป็นประชากรของสวรรค์เราทุกคนเนี่ยที่อยู่ที่นั่งที่นี่หรือแม้แต่พี่น้องที่อยู่ทางบ้านก็ดี เมื่อพี่น้องรับเชื่อเมื่อพี่น้อง รับ พระองค์มาเป็นพระผู้ช่วยให้รอดนั่นคือพี่น้องเป็นประชากรแห่งสวรรค์แล้วและเป็นชนชาติของพระองค์ พระองค์บอกว่าเราได้รับมอบหมายให้ประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้าเราทุกคนเนี่ยได้รับมอบหมายหมดเลยได้รับมอบหมาย ให้ประกาศข่าวประเสริฐโดยเฉพาะเดือนนี้ใช่ไหมคะเดือนนี้เราเหมือน คริสต์มาสใช่ไหมคะเราประกาศว่าพระเยซูทรงมาบังเกิดใช่ไหมคะเพื่อคนทั้งหลาย เพราะฉะนั้นนี่นี่คือสิ่งที่เราประกาศพระกิตติคุณของพระเจ้านะคะในเอเฟซัสนะคะบทที่ สี่ข้อสิบเอ็ด สิบสองนะคะ เอเฟซัสนะคะบทที่สี่บท สิบเอ็ด สิบสอง ก็ได้บอกว่าเราเป็นธรรมกชิ ธรรมิกชนหรือยังนะคะและเราได้รับความรอดเราได้รับการชำระเพื่อเตรียมธรรมิกชนเหล่านั้นนะคะ สำหรับการปฏิบัติและการเสริมสร้างพระกายของพระคริสต์ ธรรมิกชนก็คือคนบาปอย่างเรานี่แหละ ที่เราได้รับพระคุณบนไม้กางเขน นะคะฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์และให้เราพ้นจากความบาปเราทั้งหลายนะคะเราเป็นผู้ชอบธรรมในพระเจ้า พระเจ้าอยากให้เราทั้งหลายนั้นเตรียมนะคะเตรียมในการที่เราจะเป็นคนที่พร้อมในของพระเจ้านะคะ การรับใช้พระเจ้านะคะ เราจะเห็นว่าในโรมนะคะบทที่แปดข้อที่ยี่สิบแปดได้บอกว่าเรารู้ว่าพระเจ้าทรงช่วยคนที่รักพระองค์ให้เกิดผลอันดีเห็นไหมคะ เกิดผลอันดีในทุกสิ่งด้วยนะคะคนทั้งปวงที่พระองค์ได้ทรงเรียกตามพระประสงค์ของพระองค์ถ้าพี่น้องทำตามน้ำพระทัยของพระองค์พี่น้องก็จะได้รับเกิดผลอันดีในทุกสิ่ง นะคะเพราะเราไม่ได้ทำด้วยตนเองแต่เราทำเพราะการทรงเรียกของพระเจ้าไม่ว่าพี่น้องจะเป็นผู้นำนมัสการก็ดีหรือจะเป็นคอรัสก็ดี นั่นคือการรับใช้ทั้งนั้นเลยพี่น้องแม้แต่คนกวาดถนนไอ้กวาดกวาดพื้นโบสถ์หรือรับใช้ส่วนต่างๆก็แล้วแต่ พี่น้องอย่านึกว่าเป็นสิ่งที่ต้อยต่ำ นะคะพี่น้องนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าให้ทำถ้าเราสัตย์ซื่อในสิ่งที่พระเจ้าให้เราทำพระเจ้าจะเลื่อนขั้นให้กับพี่น้อง เพราะพระองค์ทรงบอกว่าเราจะต้องพระองค์ให้เกิดผลอันดีใช่ไหมคะ และในเยเรมีย์บทที่ยี่สิบเก้าข้อที่สิบเอ็ดบอกว่าพระเจ้าตรัสว่าเพราะเรารู้แผนงานที่เรามีไว้สำหรับเจ้าเป็นแผนงานเพื่อ สวัสดิภาพไม่ใช่ทุกขภาพเพื่อจะให้อนาคตและความหวังใจแก่เจ้าเห็นไหมคะพระเจ้ารู้แผนการของเรา บางที เราไม่ได้ถูก เลื่อนแต่เรายังอยู่อยู่อยู่ตรงนั้นเนี่ยบางทีเราต้องพิจารณาเหมือนกันนะพี่น้องว่าเรามีอะไรที่ผิดพลาดไปไหมทำไมเราถึงยังอยู่ในอย่างนี้คนอื่นทำไมขึ้นไปแล้วบางทีเนี่ย เราต้องตรวจและเช็คตัวเราเองว่าเราอาจจะมีความผิดความบาปหรืออาจจะมีสิ่งใดที่ไม่เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้านั่นเองนะคะ การรับใช้พระเจ้านะคะเกิดขึ้น ที่ใดบ้างนะคะเกิดขึ้นได้ทุกๆที่ทุกๆเวลา ตราบที่เรายังมีชีวิตอยู่ไม่ว่าพี่น้องจะออกไปประกาศไป ไปข้างนอกแล้วแจกใบปลิวนั่นพี่น้องก็รับใช้พระเจ้าแล้ว พี่น้องเป็นพยานกับคนอื่นนั่นก็พี่น้องก็เป็นผู้รับใช้พระเจ้าแล้ว นะคะไม่จำเป็นที่จะเป็นคนที่อยู่ในคริสตจักร หรือทำหน้าที่ต่างๆในคริสตจักร แต่พี่น้องออกไปแจกใบปลิว ตามรถไฟฟ้าไปร้องเพลงอย่าง ที่วันที่ยี่สิบห้าจะไปร้องเพลงคริสต์มาสที่ เอ่อที่ต่างๆที่นอกสถานที่นั่นก็คือการรับใช้พระเจ้าเพราะนั่นคือเสียงเพลงแห่งการถวายเกียรติแด่พระเจ้านั่นเองนะคะนั่นคือสิ่งที่ พระเจ้าต้องการให้เราทำนะคะและเพราะนั้นการรับใช้ของพระเจ้านั้นเกิดได้ทุกที่นะคะ เราสามารถแบ่งออกมาเป็นสองบริบทด้วยกันนะคะก็คือหนึ่งในพื้นที่ชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันพระเจ้าใช้แต่ละคนไม่เหมือนกัน พระเจ้าใช้โยเซฟ อีกอย่างหนึ่งพระเจ้าใช้ดาเนียลอีกอย่างหนึ่งเราจะเห็นนะคะว่าดาเนียลเนี่ยอยู่ท่ามกลางประชาชนที่ไม่เชื่อพระเจ้าด้วยซ้ำแต่ทำไมเขายังยืนหยัดอยู่ได้เพราะเขายังมีพระเจ้าและเขารู้ว่าพระเจ้าทรงเรียกเขาเป็นผู้รับใช้ และเขาก็ไม่ปฏิเสธแผนงานของพระเจ้าด้วยนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าจัดเตรียมไว้ให้กับดาเนียลและดาเนียลก็ผ่านพ้นไปด้วยดีนะคะ อย่างอาจารย์เปาโลเหมือนกันนะคะอาจารย์เปาโลกับศิลาสนะคะเราจะเห็น ถูกคุมขัง ใช่ไหมคะเราเห็นเขาถูกคุมขัง แต่ไม่ได้ไม่ไม่ได้เป็นที่ขัด ในการที่เขาจะรับใช้พระเจ้าในการที่เขาจะประกาศข่าวพระเจ้าเลยนะคะ เขาได้รับพระเจ้าเขาได้รับใช้พระเจ้าในขณะที่เขายังคุมขังถูกคุมขังอยู่และเขาก็ไม่เคยลืมนะคะในการทรงเรียกของพระเจ้าเลย และพระเจ้าก็ทรงรับรองเขาโดยการที่ว่ามีแผ่นดินไหว คุกนั้นสั่นสะเทือนนั่นคือการรับรองของพระเจ้านะคะ ซึ่งในกิจการบทที่สิบหกข้อที่ยี่สิบห้าบอกว่าแต่แต่ในเวลาประมาณเที่ยงคืน ขณะเปาโลกับศิลาสกำลังอธิษฐานพี่น้องเขากำลังอธิษฐาน และร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้า นักโทษทั้งหลายในคุกนั้นก็ฟังอยู่ นั่นคือสิ่งที่พระเจ้าใช้เขาทั้งสองในคุกนั่นเอง พี่น้องถามหน่อยว่าถ้าเราไปติดคุกเนี่ย เราสามารถที่จะประกาศข่าวประเสริฐของพระเจ้าได้ไหมแค่เราแค่เราก็เศร้าใจแล้วอะว่าเอ๊ะเราอยู่ใน ในคุกเนี่ยเป็นยังไง เรา ใจเราท้อ เราไม่มีปากที่จะสรรเสริญพระเจ้าได้นะคะเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่พระเจ้า ให้กับ เรานะคะสองในคริสตจักรนะคะ ในเอเฟซัสบทที่สามข้อที่เก้าถึงข้อที่สิบนะคะ เราจะเห็นว่าพระองค์ทรงให้ทุกคน มีแผนงานของความล้ำลึกที่พระเจ้าผู้ทรงสร้างทุกสิ่ง ไม่ปิดบังนะคะ และ ภูตผีที่ครอบครองหรือที่มีอำนาจในสวรรคสถานจะได้รู้จักพระปัญญาอันมากล้นหลายด้านของพระเจ้าโดยทางคริสตจักรนะคะคริสตจักรมีหลายที่หลายอย่างที่ให้เราทำพี่น้องไม่ว่าเราจะทำตักอาหารไม่ว่าจะทำความสะอาด ไม่ใช่แต่คนเทศนะที่จะได้รับบำเหน็จไม่ใช่นะคะพี่น้อง ไม่ใช่อาจารย์ที่จะขึ้นมาเทศหรือใครเทศหรือ ครูก็ตามนะคะ เขาไม่ใช่ได้รับบำเหน็จเพียงเท่านั้นนะคะคนเดียวเท่านั้นแต่แม้แต่คนทำความสะอาดแม้แต่คนล้างห้องน้ำพระเจ้าก็ให้บำเหน็จเขาเหมือนกับเรานั่นเองนะคะการรับใช้พระเจ้ามีผลดีอะไรบ้างนะคะข้อที่หนึ่งก็คือทำให้รู้จักพระเจ้ามากขึ้นใกล้ชิดพระองค์มากขึ้น ทำไมถึงบอกอย่างนั้นเพราะว่าเราต้องอธิษฐาน กับพระเจ้าเราต้องใกล้ชิดกับพระองค์มากขึ้นว่าพระเจ้าวันนี้จะให้ลูกทำอะไร ตัวข้าพเจ้าเองเนี่ย มานั่งทำบัญชีบางทีเนี่ยตัวเลขเนี่ย ผิดพลาด เอากลับไปฝัน พระเจ้าทำไงเนาะพระเจ้ามันไม่ตรงนะ มันขาดไปเท่านี้นะทำไมมันถึงขาดพระเจ้าให้สติปัญญากับลูกด้วยนะ ก็กลับมาดูที่คอมพิวเตอร์อีกพระเจ้าก็ให้เห็นสิ่งที่มันผิดพลาดแล้วเราก็แก้ไข นะคะทำให้เรานั้นพบพระเจ้ามากยิ่งขึ้นนะคะอันที่สองนะคะพระเจ้าเรียกแต่ละคนไม่เหมือนกันแต่สิ่งที่พระองค์ทรงเรียกเรา ให้เราทำให้ดีที่สุด และทำด้วยความชื่นชมยินดีพี่น้องถ้าเรานะไม่ได้รับการทรงเรียกในเรื่องต่างๆสมมติเราไปทำเรื่องอื่นเราอยากไปทำเอางี้ดีกว่าเอาสมมติว่าพี่เนี่ยอยากทำนำนมัสการแต่ไม่ใช่ของประทานเลย พระเจ้าไม่ให้นะเสียงมันจะหาย <laughs> เสียงพระเจ้าจะไม่ได้รับรองเลยนะพี่น้องดีไม่ดีนะ เราเราจะ ไม่ไม่เกิดผลอะ เพราะพระเจ้าเรียกเราแต่ละคนอย่าไปเปรียบเทียบอะพูดง่ายๆเถอะว่าอย่าเปรียบเทียบซึ่งกันและกันนะคะ แต่ทำให้ดีที่สุดถ้าเราทำสิ่งใดแล้วมีความชื่นชมยินดี นั่นแหละคือสิ่งที่พระเจ้าให้เราทำ พี่น้องประกาศแล้วพี่น้องมีความรู้สึกโอ้ดีจังเลยชื่นใจกลับมาโอ้ดีใจจังเลยเมื่อวานไปประกาศนะเมื่อวานไปประกาศที่สมุทรปราการนะโอ้ดีจังเลยมีคนรับเชื่อ นั่นคือความชื่นชมยินดีที่พี่น้องได้รับนะคะ อันที่สามนะคะให้เรารู้จักที่จะอยู่ร่วมกัน และเป็นพระพรต่อผู้อื่นเราเป็นพระพรนะคะเราอยู่ร่วมกันและเราเป็นพระพรกับผู้อื่นด้วย เราต้องอยู่ในชุมชนของพระเจ้า เราต้องเสียสละนะคะเราต้องรู้จักที่จะเสียสละ และเปิดใจที่จะยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นด้วย นะคะบางทีอ่ะเราดูกระจกอ่ะ เราดูกระจกถามหน่อยพี่น้องเราเห็นใครเราเห็นตัวเราเองใช่ไหม แล้วเราตำหนิตัวเองไหม เราไม่ตำหนิแต่พอสมมติว่าเราต้องคิดว่าเพื่อนที่เตือนเราเนี่ย เขาเป็นกระจกที่จะส่องให้กับเรา บางทีเราอาจจะเดินผิดหรือแต่งตัวไม่เรียบร้อยแต่เราไม่ได้ดูแต่ถ้าเพื่อนมาเตือนเราบอกเฮ้ยตรงนี้ไม่ดีนะ อย่างนั้นไม่ดีนะเราต้องฟังนะพี่น้องเพราะว่านั่นคือการแก้ไขนะคะแต่ถ้าเราไม่ฟังและเราคิดว่าโอ้ท่าทีเขาคง มีปัญหากับเรามั้ง พี่น้องจะไม่จะไม่จำเริญขึ้นในทางของพระองค์ นะคะเพราะนั่นไม่ใช่เป็นพระพรนะคะอันที่สี่นะคะ เราสาเมื่อเรารับใช้พระเจ้าแล้วเนี่ยเราสามารถบอกคนรุ่นหลังได้ว่า รับใช้พระเจ้าเถอะ มันดีแน่ๆมันเกิดผลแน่ๆ เราสามารถบอกอนุชนรุ่นต่อไปหรือแม้แต่เราจะบอกหลานๆว่ารับใช้เถอะพระเจ้า พี่จะบอกกับหลานที่พัทยา ว่า ทิมกับเคเลบพี่แซมก็โตแล้วก็จะบอกเขาว่าลูกรับใช้นะ รับใช้ในการ นมัสการพระเจ้า คนหนึ่งเป่าเขาสัตว์คนหนึ่งเล่นกีตาร์ คนหนึ่งเล่นกีตาร์ไฟฟ้า ตอนนี้เขาเริ่มที่จะโตขึ้นและเริ่มที่จะ เข้าในกลุ่มนมัสการ ขอบคุณพระเจ้ามากเลยเพราะว่า เราไม่สามารถบอกได้แต่เมื่อพระเจ้าใช้เขาเคเลบพระเจ้าใช้เขาตั้งแต่อายุ สองขวบให้ตีกลอง เขาตีกลองไม่ได้เขาตีกลองไม่เป็นลุงเขาช่วย ขี่คอบนขี่คอแล้วก็ตีกลอง เอาพอเราเปิดในกลุ่มเซลล์เปิดเพลงเขาก็จะตีกลองตาม ซึ่งมันเป็นตั้งแต่เด็กนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าเรียกเขาจริงๆเราเห็นชัดเจนมากนะคะ อันที่ห้านะคะจะเป็นการสะสมบำเหน็จของเราบนสวรรค์พี่น้องไม่ว่าพี่น้องจะทำอะไรก็แล้วแต่ ไม่ว่าจะทำเล็กทำน้อย พี่น้องจะสะสมบำเหน็จของพี่น้องเองบนสวรรค์นะคะนี่คือสิ่งที่เป็นผลดีสำหรับ การรับใช้นะคะ ค่ะ อยากจะเป็นพยานนิดนึงนะคะ วันนี้ได้รับข่าวดี พี่เองเนี่ย เป็นผู้รับใช้ที่คริสตจักรสามัคคีธรรมพัทยา พี่น้องที่นั่นก็ส่งข่าวมาว่า เจ้าของที่ดินน่ะเขาจะขอยึด เขาจะขอเวนคืนมีคนให้ราคามากกว่า เขาจะขอเวนคืนไปทำอย่างอื่น เราก็อธิษฐานมาด้วยกันเป็นเวลาเดือนหนึ่งเต็มๆวันนี้เป็นวันที่ เจ้าของที่ดินเขาเข้ามาคุยกับอาจารย์ ปุ้ยนะคะและเราก็ได้รับ ข่าวดีว่าเขายอมต่อสัญญาแต่เขาขอเพิ่มเงินนิดนึงเราก็ยอมเพราะว่านั่นคือ แผ่นดินของพระเจ้าและพระองค์ทรงมอบคริสตจักร และพื้นแผ่นดินนั้นให้กับคริสตจักรสามัคคีธรรมพัทยาขอ ถวายเกียรติทั้งสิ้นแด่พระนามของพระองค์จริงๆนะคะให้เราอธิษฐานด้วยกันค่ะ พระเจ้าพระบิดาเราขอบคุณพระองค์พระเจ้าเราเป็นผู้ใดเล่าพระเจ้าค่ะที่พระองค์จะทรงเลือกและทรงเรียกเราให้เรานั้นที่จะคำนึงถึง การรับใช้พระองค์ไม่ใช่รับใช้ตนเองหรือรับใช้มนุษย์พระเจ้าแต่เราทำทุกสิ่งนั้นเพื่อที่จะถวายเกียรติแด่พระนามของพระองค์เราขอยกพระองค์ไว้ เหนือที่สุดพระเจ้าโอ้พระบิดาเจ้าค่ะเจิมอยู่เหนือพี่น้องของข้าพระองค์เจิมเหนือผู้รับใช้ของพระองค์ทุกๆคนพระเจ้าที่พระองค์ทรงเลือกและทรงเรียกถึงแม้เขายังไม่เข้าใจก็ให้เขามีความเข้าใจในการที่จะรับใช้พระเจ้าพระเจ้าขอพระองค์ทรงอยู่เหนือท่ามกลางชีวิตเขาแต่ละคนลูกขอบคุณพระองค์ลูกสรรเสริญพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน